ผักอะไรคะนี่พ่อ
ผักขะแยง
ผักขะแยง เอาไปทำอะไรเนาะ สวยแท้เนี่ย
ขะแยงใช่ไหมครับ
จ้า ผักขะแยง
ผักขะแยงไอ้ต้มปลาลาว
ใส่ต้มปลาลาวนะคะ สวยเนาะ
ต้มยำลาว
ต้มยำลาว
ต้มยำลาว ผักขะแยงปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนด้วยนะเนี่ย
ครับผม อร่อย
อร่อยค่ะ แสดงว่าคุณพ่อไปใส่บ่อยใช่ไหมเนี่ย สวยด้วย
ครับผม
กลิ่นหอมนะคะ ดับกลิ่นคาวได้ด้วย
ดับกลิ่นคาว แล้วก็สมุนไพรไทย
เป็นสมุนไพรอีกต่างหากนะคะ
ปลูกกินหมดเลย สมัยก่อนเต็มนา
สมัยก่อน
นาผักขะแยงพื้นบ้านเราเต็มไหมนะ หมดแล้ว
เดี๋ยวนี้หมดแล้วตามทุ่งนานะคะ ต้องมาปลูก
หมดแล้ว
เก็บปลูกไว้กินเอง
ผักขะแยงมีแต่กบบูบอยู่ปูจีจี ว้า เศษข้าวตั้งรวง
จ้า
ก็ไปซ่อนอยู่ในกอขะแยง โอ้ย หากินสมัยประเทศลาวสบายเลย
<laughs>
20 30 ปี 50 ปีให้หลังนี่ จ่ายตลาดที่ทุ่งนาลูกเดียว
จ่ายตลาดที่ทุ่งนา
ครับ จ่ายตลาดทุ่งนา ฝนตกมาอาหารเกิดหมดเลย
จ้า
หอยเหยกระป๋อมกระปู ปูอะไรเนี่ยหมด
แต่ตอนนี้ต้องมาปลูกไว้ทานเอง
เลี้ยงขาย
จ้า
แตงก็เลี้ยงขาย
จ้า
ปูนาก็เลี้ยงขาย หอยก็เลี้ยงขาย เลี้ยงขายทุกอย่าง
จ้า เดี๋ยวนี้ขายทุกอย่าง
ว่าอาหารเลย ว่าอาหารกินเรา
จ้า พาชมผักขะแยงสวยๆ นะคะ
ลงทุนแค่
สวยจริงๆ ค่ะ ปลูกไว้ในอ่างบัวเนี่ยแหละค่ะ
เต็มข้องเต็มกระชังมาบ้าน จ่ายตลาดที่ทุ่งนา